เปิดภาพคุณแม่วัจฉสา คุณแม่ของแอฟทักษอร สมัยเป็นนิสิตจุฬาสวยระดับนางงาม นางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ หลังจากที่ออกรายการสามแซ่บพร้อมด้วยคุณแม่วัจฉสา และก็ลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องปีใหม่ ซึ่งบางช่วงบางตอนของรายการก็ได้นำภาพเก่าๆ สมัยที่คุณแม่วัจฉสาคุณแม่ของแอฟทักษอรนั้น เป็นสาวสวยที่อยู่ในมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ ซึ่งแอฟยังยอมรับว่าขนาดสมัยนั้นคุณแม่น่ะไม่ได้มีแอปแต่งให้สวยเหมือนสมัยนี้ แต่คุณแม่สามารถที่จะไว้ผมแสกกลางได้ แอฟยอมรับเลยว่าคุณแม่สวยมากๆ เพราะว่าถ้าเป็นแอฟเองเนี่ย เอาไว้ผมแสกกลางอันนั้นก็คงไม่ไหวแน่ๆ สวยสู้คุณแม่ไม่ได้แน่ๆ แอฟก็ยังได้เล่าเรื่องอีกว่าเรื่องราวความสวยของคุณแม่วัจฉสาหรือว่าแกรนนี่ของน้องปีใหม่ คุณยายของน้องปีใหม่นั่นเอง ก็ได้เล่าไว้อย่างน่ารักว่า สมัยสาวๆ คุณแม่เรียนอยู่จุฬาได้เห็นภาพสมัยก่อนที่ตอนนั้นไม่ได้มีโฟโต้ช็อปใดๆ หรือตัวช่วยทำให้ภาพสวย คุณแม่สวยมากหน้าเรียว เป็นรูปไข่ และคุณแม่ทำผมแสกกลาง ซึ่งเป็นแอปคงไม่รอด ภูมิใจในความสวยของคุณแม่มาก ที่ดูแลตัวเองดีและก็หุ่นดี เป็น working woman และคุณแม่วัจฉสาก็ได้เล่าเรื่องถึงสมัยตอนสาวๆว่าว่าอย่างน่ารักว่า มีหนุ่มๆมาจีบแม่มากกว่าแอฟทักษอรอีกนะ ซึ่งหลายๆคนเห็นแล้วก็ต่าง confirm ว่าคุณแม่วัจฉสาสวยจริงของแท้แน่นอน เพราะว่าสมัยนั้นไม่มีแอปแต่งภาพเหมือนสมัยนี้ และก็การทำศัลยกรรมอะไรต่างๆ ก็ไม่มี เรียกว่าสวยแบบธรรมชาติจริงๆสำหรับสาวๆในสมัยก่อนนางงามสมัยก่อน หรือว่านางเอกหนัง นางเอกละคร หรือคนที่สวยจริงๆในสมัยก่อนนั้น เรียกได้ว่าแอฟทักษอรก็ได้มาเรียนที่จุฬาเหมือนกัน ซึ่งก็สวยทั้งแม่ทั้งคุณลูกเลยนะคะ แล้วก็คุณพ่อของแอฟก็หน้าตาหล่อด้วยเช่นกัน ก็เอาภาพที่น่ารักน่ารักมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ